สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะต่ายก็มีไอเดียดีๆสามไอเดียด้วยกันที่จะช่วยรักษาดอกกุหลาบของเรานะคะหรือว่าจะเป็นดอกไม้ชนิดอื่นก็ได้นะคะที่เราซื้อมานำมาประดับแจกันหรือนำมาไหว้พระก็ตามแต่เพื่อที่จะรักษาความสดของดอกไม้ให้ได้นานๆนะคะสามไอเดียมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและไอเดียที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือการใช้น้ำตาลทรายค่ะวิธีการนะคะตักน้ำตาลทรายมาสองช้อนโต๊ะค่ะนี่นะคะสองช้อนโต๊ะและก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะ คนนะคะคนให้น้ำตาลทรายละลายให้เข้ากันค่ะวิธีนี้นะคะเพื่อนๆจะนำน้ำอุ่นมาช่วยคนน้ำตาลทรายเพื่อให้ละลายเร็วขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หลังจากคนจนละลายหมดแล้วนะคะเราก็เทส่วนผสมทุกอย่างลงไปในแจกันได้เลยค่ะ ความหวานของน้ำตาลทรายนะคะก็จะช่วยให้ดอกกุหลาบของเราอยู่ได้นานมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็คงความสดได้นานกว่าเดิมค่ะ ส่วนน้ำส้มสายชูนะคะก็จะช่วยยับยั้งการเกิดขึ้นของแบคทีเรียค่ะไม่ให้ก้านของดอกกุหลาบของเรานะคะเกิดเชื้อราหรือแบคทีเรียได้ง่ายค่ะเมื่อเกิดเชื้อราและแบคทีเรียแล้วจะทำให้ดอกกุหลาบเหี่ยวเฉาเร็วนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวิธีที่สองนะคะที่จะช่วยรักษาดอกกุหลาบหรือว่าดอกไม้ของเราให้อยู่สดอยู่นานได้นะคะนั่นก็คือเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังที่นำมาใช้นะคะจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะวิธีการนะคะเราก็เทใส่ช้อนนะคะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็เทลงในแจกันกุหลาบของเราได้เลยค่ะ คนสักนิดนึงนะคะเพื่อให้สารละลาย เข้ากันกับน้ำในแจกันค่ะ ความหวานที่มีอยู่ในเครื่องดื่มชูกำลังรวมถึงวิตามินต่างๆนะคะที่อยู่ในเครื่องดื่มชูกำลังจะช่วยคงความสดของดอกกุหลาบให้อยู่กับเราได้นานขึ้นค่ะ ค่ะและวิธีที่สามนะคะนั่นก็คือการใช้น้ำอัดลมเข้าช่วยค่ะน้ำอัดลมนะคะเราสามารถเติมลงไปในแจกันได้เลยนะความหวานที่มีในน้ำอัดลมและโซดาความซ่าของโซดานะคะจะช่วยคงรักษาความสดชื่นให้กับดอกกุหลาบเราได้ค่ะปริมาณการเติมน้ำอัดลมนะคะให้เติมไปเศษหนึ่งส่วนสามของปริมาณน้ำทั้งหมดที่เรามีอยู่ในแจกันนั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครนะคะไม่ชอบให้สีในน้ำของแจกันเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำเข้มนะคะ ซึ่งเป็นสีของน้ำอัดลมนะ เราก็สามารถเลือกใช้วิธีที่หนึ่งและวิธีที่สองได้เลยนะคะ วันนี้ต่ายก็รวบรวมมาสามวิธีด้วยกันค่ะ ซึ่งเป็นวิธีที่ต่ายลองทำแล้วได้ผลดีทั้งสามวิธีเลยนะคะ แต่ถ้าหากถามต่ายว่าต่ายชื่นชอบวิธีไหนมากที่สุด ต่ายก็ต้องขอบอกว่าต่ายชื่นชอบวิธีที่หนึ่งมากที่สุดนั่นเองค่ะ ลองทำกันดูนะคะทุกคน ถ้าใครซื้อดอกไม้หรือว่าดอกกุหลาบมาประดับแจกัน และอยากให้ดอกไม้คงความสดอยู่นาน ก็ลองรักษากันด้วยวิธีเหล่านี้กันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ